ใช้บริการอยู่ที่คลินิก เอ็ม Vita มาจริงๆตอนปีนี้ก็เข้าปีที่ แปด แล้วนะคะ โบเนี่ยเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวเราเองก็คิดว่าถ้าเกิดว่าฉีดโบด้วยได้ความเป็นธรรมชาติด้วยเสมือนไม่ได้ฉีดเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ ใช้บริการอยู่ที่คลินิก เอ็ม Vita มาจริงๆตอนปีนี้ก็เข้าปีที่ แปด แล้วนะคะ แล้วก็ประทับใจในคลินิกของ เอ็ม Vita เนี่ยทั้งคุณหมอแล้วก็พี่มาร์คแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเนี่ยน่ารักมากๆนะคะก่อนหน้านี้จริงๆเป็นคนที่รักสวยรักงามค่ะ จริงๆชอบเรื่องของการดูแลทั้งผิวพรรณแล้วก็เรื่องของใบหน้า โบเนี่ยเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เข้าสู่วัยทำงานจนถึงปัจจุบันค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เราก็พบปัญหาว่าตัวเราเองก็คือมีลูกสองคนแล้วนะคะณวันนี้เมื่อก่อนที่เรารู้ว่าเราตั้งท้องเนี่ยก็ปรึกษาคุณหมอว่าในส่วนของ โบเนี่ยเราสามารถที่จะฉีดได้ไหม คุณหมอก็ให้คำปรึกษาว่าในช่วงระยะเวลาเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ฉีดโบท็อกก่อนในช่วงเวลานั้นนะคะ ตั้งแต่ตั้งท้องลูกคนที่หนึ่งคลอดลูกออกมาให้นม แล้วก็ต่อด้วยลูกคนที่สองเลย เมื่อหย่านมไปแล้วเนี่ยจริงๆเบ็ดเสร็จก็รวมระยะเวลาก็สี่ปีแล้วค่ะ สี่ปีตรงนี้ที่คุณหมอก็บอกว่า ยังไม่ถึงเวลาที่จะ สามารถที่จะฉีดโบได้ จนเมื่อไม่นานมานี้ค่ะกลับไปปรึกษาคุณหมอว่าเอ๊ะถึงช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะฉีดได้แล้วยังนะ เพราะว่าเราก็หย่านมมาประมาณสองเดือนแล้วค่ะ ก็ปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็แจ้งว่าจริงๆสามารถฉีดได้แล้วค่ะ รออะไรคะรีบมาเลยค่ะ มาปรึกษาแล้วก็เข้ามาหาทางคุณหมอ แล้วก็คุณหมอก็ได้แนะนำว่าจริงๆนะปัจจุบันนี้ก็มีโบตัวใหม่ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดด้วย ซึ่งก็เป็นตัวที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นในตลาดที่ผ่านมาที่เราเองก็เคยฉีดมาก่อนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโบที่นำเข้ามาจากประเทศเยอรมันค่ะ ชื่อว่า Xeomin ซึ่งก็มีคุณสมบัติพิเศษที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือข้อแรกเลยก็คือเป็นโบบริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นโบเรียกว่าเป็นโบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปราศจากโปรตีนทุกชนิด ดังนั้นข้อดีของเขาก็คือป้องกันการดื้อยา ซึ่งอันนี้ส่วนตัวเราชอบมากๆค่ะ เพราะว่าจริงก็เป็นคนที่แพ้หลายๆอย่างเหมือนกัน ถ้าตรงนี้เราก็มั่นใจได้ว่าเออเราไม่ได้แพ้แน่นอนในส่วนของโบตัวนี้นะคะ ข้อที่สองเลยก็คือเรื่องของความเป็นธรรมชาติ ซึ่งอันนี้เชื่อว่าทุกๆคนก็ ฉีดโบไปแล้วก็อยากได้ความธรรมชาติเหมือนกัน ตรงนี้ก็ตัวเราเองก็คิดว่าถ้าเกิดว่าฉีดโบด้วยได้ความเป็นธรรมชาติด้วยเสมือนไม่ได้ฉีดเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าฉีดแล้วจะเป็นยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ ก็ได้ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ไม่มีรอยใดๆเกิดขึ้นเลย แล้วก็หมอมือเบามากค่ะ ประทับใจค่ะ จริงๆประทับใจมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวหมอบอกว่าอีกแค่สามวันนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าน่าจะเรียวเล็กแบบเดิมแบบที่สี่ปีที่แล้วหรือเปล่า แล้วก็มาลองดูกันค่ะ
เห็นผลเร็ว ปลอดภัย คุ้มค่า ผลลัพธ์สวยเป็นธรรมชาติ แม่นยำ สวยทั้งทีต้องดีที่สุด โบเยอรมันโบเจนใหม่สำหรับคนทันสมัยทุกเจน